เอาละค่ะ มาต่อกันที่เรื่องวงกลมนะคะ ขั้นแรกค่ะนักเรียน เราลองดูก่อนนะคะ ขอทบทวนเรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบของวงกลมก่อน จุดแรกนะคะ จุดนี้เลยค่ะ จุดอะไรคะ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางแล้ว เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลาง เนี่ยนะ เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปแตะที่เส้นรอบวงจะเรียกว่ารัศมีนะคะ ต่อไปและเส้นนี้รัศมีไหมคะ ก็รัศมีเหมือนกันนะคะ ก็รัศมีเหมือนกัน รัศมีแล้วเส้นนี้ล่ะ ก็รัศมี เอ๊ะ แล้วเส้นผ่านศูนย์กลางทำไงนะ เส้นผ่านศูนย์กลางทำไงนะคะ เอาละ นี่เลยค่ะ ครูลากต่อไปเลย นี่ แบบนี้ อ่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แบบนี้ อ่ะ ต่อไป คอร์ดสักหน่อย คอร์ด ปึ้ง แบบนี้นะคะ คอร์ด แล้วก็เส้นตัดวงกลม ไม่สนใจค่ะ ตัดไปเลย ตัดปึ้ง ตัดเลยค่ะ เส้นตัดวงกลม ต่อไปเส้นสัมผัส เส้นสัมผัส สมมติครูจะสัมผัสที่จุดนี้นะคะ ปึ้ง เส้นสัมผัสวงกลม ประมาณนี้ ประมาณนี้ถามหน่อย เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดไหมคะ เป็น แต่เป็นคอร์ดที่ทำไมที่สุดเลย ยาวที่สุดเลย อ่ะ โอเค เก่งมาก เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะ เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุด ไปค่ะ เรามาดูต่อกันเลย เริ่มข้อที่1 รูปใดอะไรนะ รูปต่อไปนี้ข้อใดคือคอร์ดของวงกลม O ไปดูค่ะ หาคอร์ดให้เจอลูก หาคอร์ดให้เจอก่อน เริ่มที่อะไรดีคะ เรามองเห็นอะไรคะ AE ใช่ไหม แล้วมีอะไรคะ สักครู่นะคะ อ่ะ AE แล้วมีอะไรอีกลูก AD อ่ะ AD แล้วมีอะไรคะ GB ใช่ปะแล้วก็ BE มีอีกไหม AC AC เอาล่ะ มีเท่านี้ ไปดูค่ะ ไปดูที่ช้อย CB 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 อยู่ข้างล่างนี่เนาะ ใช่ไหมล่ะ ใช่คอร์ดไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัดเลย ต่อไปข้อที่2ค่ะ AC AC อ่ะ มีแวว มีแวว DA เอ้ย ถูกต้องค่ะ ตอบเลย ข้อ2นะคะ ข้อ2 ต่อไป DA เป็นส่วนใดของวงกลม ป๊าด ง่ายแท้ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง จบ ค่ะ ต่อไป ถ้า AB คือเส้นผ่านอะไรนะ จากรูปถ้า AB คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ๊ะ แปลกๆนะคะ มันไม่ใช่ AB อันนี้แก้ไขโจทย์นิดนึง มันคือ BC ค่ะ BC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง โจทย์ถามหามุม BCD เอาละหาก่อนเลยค่ะ มุม BCD นะคะ BCD คือมุมนี้ นี่มุมนี้ จะมีขนาดเท่าไร เอาล่ะ สังเกตไหมว่า A B C เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งครึ่งวงกลม แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ มีมุมในครึ่งวงกลม ซึ่งเรารู้ทฤษฎีแล้วค่ะ มุมในครึ่งวงกลมจะกลายเป็นมุมฉากเก่งมาก มันจะเป็นมุมฉากค่ะ แป๊บนึงนะคะ มันจะเป็นมุมฉาก ซึ่งมุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะ 90 องศา 90 องศานะคะ คือแล้วไปดูต่อ มุมในรูปสามเหลี่ยมมีขนาด 180 องศา ถูกไหม และมุมตรงเนี้ยไปและ 90 แสดงว่าขาดอีก 90 ถูกปะ และตรงเนี้ยไปและ 55 แสดงว่าอะไรคะ ไอ้เจ้ามุม BCD ตรงเนี้ย BCD ตรงเนี้ย มันก็จะเท่ากับ 90 ลบออกอีก 55 เหลืออะไรลูก 35 ค่ะ ตอบข้อ 1 นะคะ ต่อไปโจทย์ถามหามุม D E A สังเกตค่ะ สังเกตไหม ตรงเนี้ยเป็นคอร์ด ซึ่ง B C D อยู่ภายใต้คอร์ดเดียวกัน ส่วนโค้งก็ต้อง เนี่ย ส่วนโค้งอันเดียวกันด้วย มุมแต่ละมุมก็จะมีขนาดทำกันเลยเท่ากันถูกปะ มุม C ก็ 65 มุม D ตรงนี้ก็เท่าไหร่ 65 เหมือนกัน 65 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปดูต่อค่ะ มุม D ตรงเนี้ย โจทย์ต้องการหามุมอะไรนะ DEA ใช่ปะ D O E A โจทย์ทำหาต้องมุม DEA คือตรงนี้ คือเท่าไหร่ อะ เนี่ยรู้แล้วตรงนี้ 65 อันนี้ 40 ขาดอีกเท่าไหร่นะ มุมในรูป มุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 องศา ก็จะได้อะไรจ๊ะ เนี่ย อันนี้ 65 อันนี้ 40 รวมเป็นเท่าไหร่ล่ะ 65 บวก 40 เป็น 105 เพราะฉะนั้นมุม DEA ก็จะได้เป็น 180 ลบ 105 คำตอบคือ คือ 70 เท่าไหร่ 75 ถูกต้องจ้า 75 นะคะ ตอบข้อ 4 เอาล่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 25 โจทย์หามุม BCA เขียนไว้ก่อนค่ะ B C A เอาละโจทย์ต้องการมุมนี้นะ ซึ่งมันเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางด้วย เห็นปะ มุมที่จุดศูนย์กลางด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นมุมที่จุดศูนย์กลางต้องใหญ่กว่า 2 เท่า ของมุมในส่วนโค้งเดียวกัน ซึ่งส่วนโค้งนี้คือ BA BA อยู่ภายใต้ส่วนโค้งเดียวกัน แล้วไปดูต่อค่ะ โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ส่วนของเส้นตรง OB OA ซึ่งเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารัศอะไร รัศมี ใช่ มันคือรัศมีแสดงว่า 2 เส้นนี้เท่ากัน ถ้า 2 เส้นนี้เท่ากัน รูปสามเหลี่ยมอะไรล่ะที่มีด้าน 2 ด้านเท่ากันน่าจั่ว ด้าน 2 ด้านเท่ากัน มุมที่ฐานก็จะทำไมกันด้วยลูก เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่เหมือนกัน 70 เหมือนกัน 70 เหมือนกัน โอเคปะ มุมตรงนี้ก็ 70 เหมือนกัน และในรูปตรงนี้ ในอันนี้ มุมภายในรูปสามเหลี่ยมอีกเหมือนเดิม 140 แล้วใช่ปะ 70 70 140 แล้วยังไงต่อ 140 แล้วไงต่อคะ มันก็ขาดอีกเท่าไหร่ล่ะ อีก 40 ถูกไหม แสดงว่ามุมที่จุดศูนย์กลางอ่ะ 40 องศาแล้วอ่ะ มันใหญ่กว่า 2 เท่า เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ามุมนี้ ก็แค่เอา 40 หารอะไรลูก หาร 2 คำตอบคือ 20 จบค่ะ แค่นั้นเอง แค่นี้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 26 ค่ะ C A B เป็นเท่าไหร่เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ C A แล้วก็ B C A B เป็นเท่าไหร่ สังเกตโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้อะไรมาบ้าง เอ้าครูมายมันอยู่ในส่วนโค้งเดียวกันปะ นี่ ส่วนโค้ง BC เลย อ่ะ มุมจะเป็นยังไงกันเลยคะ มุมในส่วนโค้งเดียวกันก็จะมีขนาดทำไมกัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นเจ้ามุม A กับมุม D ก็จะเท่ากัน แล้วไปดูต่อ เอ๊ะ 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 ดูเด้อ ตรงนี้ค่ะ เขาให้ส่วนโค้งมา ตรง2ก้อนเนี้ย ส่วนโค้งเท่ากัน แสดงว่ามุมก็ต้องเท่ากัน ถูกปะ เนี่ย ในส่วนโค้งแรกนะ อารมณ์เป็น อ่ะ เค้กชิ้นแรกตรงนี้ค่ะ บึ้ง เห็นปะ คือเท่าไหร่ 40 ถูกไหม แล้วในส่วนโค้งนี้ค่ะ มาแบบนี้ อีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง แสดงว่ามุมนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วย 40 ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 40 และสังเกตต่อ อ้าว คุณแม่ เนี่ย 2อันเนี้ยรวมกันได้เท่าไหร่ ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย 80 80 มุมในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 ถูกไหม อันนี้ 80 อันนี้ 65 แสดงว่าหาอีกอันหนึ่งได้ดิ ใช่ไหม หาอีกอันหนึ่งได้ดิ ใช่ป่ะ 80อ๋อเดี๋ยวนะ 80 บวก 65 เท่ากับเท่าไหร่คะ 145 ซึ่ง 2 อันนี้ได้ 145 และขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 180 ก็เอา 180 ไปลบ 145 คำตอบคือ 35 จบปิ๊ง จบแล้ว นะคะมุม D ได้ 35 ซึ่งมุม D เท่ากับมุม A จบ 130ขอโทษค่ะ ได้ 35 นี่ แบบนี้ ต่อไปข้อ 27 โอ้โห ง่ายแบบไม่มีอะไรกั้น ส่วนโค้งเท่ากัน คอร์ดเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอบอะไรเลย 15 จบ จบ ตอบ 15 นะคะต่อไปค่ะ ข้อ 28 ข้อ 28 โอ้ย ง่ายอีกแล้ว เห็นปะส่วนโค้งเท่ากัน คอร์ดเท่ากัน ไปสังเกต โจทย์ถามหาอะไร คอร์ด AB ขีดเลยค่ะ คอร์ด AB อ้าว คอร์ด AB อยู่ในส่วนโค้งไหนสังเกต อีส่วนโค้งที่มีขีดเดียวเหมือนกัน ตอบข้อ ED เนี่ย ยาวเท่าไหร่ 10 ตอบอะไรคะ ตอบ 3 จบ very easy นะต่อไปข้อ 29 ข้อ 29 สังเกต โจทย์ถามหาอะไรคะ D B A D B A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  ดูนะ เรารู้ละ เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางลงมาเนี่ย เจอเส้นสัมผัสเนี่ย ตั้งฉากกัน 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 ตั้งฉากนะ จากนั้น เอาจะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง จะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง สังเกตค่ะ เห็นปะ เหมือนเดิมอะสามเหลี่ยมจั่วมาอีกแล้ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เห็นปะ รัศมีเนี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานจะเป็นยังไง เนี่ย อีล็อกนี้อ่ะนะ เอาล็อกแรกนะ ได้35เท่ากัน ใช่ปะ แต่ อีล็อกเนี้ยจากเส้นนี้นะอ๋อเดี๋ยว จากเส้นนี้นะ จนมาถึงเส้นเนี้ย มันต้องเป็นมุมอะไรล่ะ มุมฉาก ถูกปะ มันมีติ่งหนึ่งแหละ35แหละ มันขาดอีกเท่าไหร่ ก็เอา90ไปลบถูกปะ อ่ะ ตรงนี้ ถึงแค่นี้ ก็เอาสัก90ลบ90ลบ35อ่ะใส่ไปหน่อย ได้เท่าไหร่จ๊ะ90ลบ35 55 จบ ปุ๊บ ค่ะ สุดท้าย ข้อสุดท้าย เอาละกำหนด AB 20 AC 10 ถามหารัศมี เอารัศมีหารัศมีก่อน รัศมีมีกี่เส้น 2 เส้นคือ CO กับ BO ในที่นี้หารัศมีแทนไปเลยจะให้เป็น x ไป x ไป อ้าว เนี่ย มันเป็นมุมฉากแน่นอนเพราะอะไร เนี่ย เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางลงมาตั้งฉากกับเส้นสัมผัส เป็นมุมฉากแน่นอน เพราะฉะนั้นใช้อะไรได้เลย พีทาเนาะ พีทาเกิดจากอะไรคะ ด้านยาวสุดกำลังสองเท่ากับสั้นกำลังสองบวกกัน เพราะฉะนั้น จะได้เป็น เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องเอาจับมารวมกันเนาะ มันก็จะได้เป็นอะไรคะ ทั้งเส้นนี้เลย 10 บวก x โอเคไหม ทั้งเส้นนี้ เดี๋ยวนะ ขอใช้อีกสีหนึ่ง ม่วงไปเลย นี่ทั้งเส้นนี้ ก็จะได้ 10 บวก x เพราะฉะนั้น 10 บวก x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวกกับ 20 กำลังสอง ได้เลยจ้ะ อันนี้ x กำลังสองบวก 20 กำลังสองก็คือ 400 นะคะ 10 บวก x ทั้งหมดกำลังสองเขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ได้เลย หน้ากำลังสองบวก 2 หน้า หลัง บวก หลังกำลังสอง เฮ้ย จิบจิบ จิบจิบ อ่ะ สังเกตก่อน 10 กำลังสอง 100 บวกกับ 2 คูณ 10 คูณ x ก็จะได้ 20x บวกกับ x กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก 400 สังเกตไหมแม่ สังเกตไหม x กำลังสองกับ x กำลังสองเป็นบวกทั้งคู่ ยังไงย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันตัดกันได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น x กำลังสองหายเหลืออะไรคะ 20x 20x จะเท่ากับ 400 100 ย้ายมาจากเป็นลบ 100 เพราะฉะนั้น x เดียวจะได้เป็น 300 ใช่ป่ะ 20 คูณอยู่ย้ายมาหาร เอาตัดทอนให้หน่อย ตัดทอนให้หน่อยได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ 0 ตัด 0 2 1 2 2 15 30 เพราะฉะนั้นได้เป็น x เท่ากับ 15 จบปิ๊ง เสร็จในเรื่องวงกลมนะคะ แล้วข้อเขียนไปลองทำกันมาได้ไหม ข้อ1นี้ไม่ต้องเฉลยเนาะ ง่ายมากคุณแม่ ไซน์คอสแทนหาข้ามฉากชิดให้เจอแล้วเอาไปเติม โอเคไหม โอเคปะเนี่ยไซน์ A หมดเลยด้วยนะ ไม่ถามมุมอื่นด้วยเลย อ่ะลองดูซิหาข้ามฉากชิดให้เจอก่อน เนี่ย อี 10เนี่ยเป็นฉากแน่ เพราะอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ชิดก็คือ 8 แน่นอนเพราะอยู่ชิดมุม A มุมที่เราสนใจใส่ใจนะคะและสุดท้ายตรงข้ามมุม A อันนี้เป็นข้ามไปใส่กันเอง ไปใส่กันเอง เอาละอุ้ยอันนี้น่าสนุกค่ะ แกล้งๆมาลองดูสิ มาลองดูสิจุดศูนย์กลาง เห็นไหมเขาว่าส่วนต่างๆลงในวงกลม ที่กำหนดตามลำดับด้วยนะ ข้อที่ 1 จุดศูนย์กลางของวงกลมคือ A นักเรียนคะ ในคลิปนี้นะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ บอกได้เลยว่าต้องเอาไม้บรรทัดเข้าไปทุกห้องทุกคน โอเคไหมถ้าใครไม่มีบรรทัดการ์ดค่ะ บัตรใดๆ แล้วแต่บัตรนักเรียนหรือบัตรประชาชนนะคะ แต่ต้องใช้สิ่งที่มันทำให้เราเขียนเส้นให้มันตรงได้อะโอเคปะต่อไปจ้ะ รัศมีของกลมคือ AB เอ้ย เราเอาแบบไหนดี สมมติเอาเป็นB แบบนี้ดิ เอา B แบบนี้ แต่ละคนจะวาดออกมาได้ไม่เหมือนกันนะคะ เอา B แบบนี้ ต่อไปเส้นผ่านศูนย์กลางคือ CDA CAD อันนี้ A อยู่ตรงกลางเนาะ CAD อ่ะสมมติครูเอาเป็นแบบนี้นะ ตรงไหมนะ อ่ะ แบบนี้ C โค C อยู่นี่ CAD ค่ะ CAD ของครูอยู่นี่ อ่ะ ต่อไป เสร็จ คอร์ดคือ C B อ่ะ C B C อยู่นี่ครูก็ลากลงมาค่ะ C B แบบนี้ เสร็จ ต่อไปเส้นตัด B D เอ้าโอ้ตัดกันยากแท้ อันนี้ B ใช่ป่ะ อันนี้ D นะ จะตัดอย่างไร ปึ้ง มาอย่างนี้ อ่ะ ถือว่าตัดประมาณนี้ อ่ะ แบบนี้ ต่อไป เส้นสัมผัสวงกลม E C F มีแต่ C ถูกไหมแสดงว่า C เป็นจุดสัมผัส ก็เริ่มเลย ลากไปปึ้ง แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวครูขอขยับนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมเขียนหัวลูกศรนะ โจทย์ให้มาเป็นเส้นตรงนะคะ สังเกตให้ดีนะคะ อย่าลืมใส่ตัวอักษรด้วย C E C F นะคะ เสร็จแล้วเขาเขียนเต็มแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ